วันนี้ผมจะมาเล่ากลยุทธ์เกี่ยวกับธุรกิจการค้านะครับ เรื่องเล่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเล่าที่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะครับที่นำกลยุทธ์มาใช้นะฮะอ่ะกลยุทธ์ที่หนึ่งที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับคือกลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล โดยเรื่องเล่านี้นะฮะชื่อเรื่องว่าลูกเล่นของยามาชิตะ ประมาณ เก้าสิบ ปีก่อนนะครับในเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีบริษัทค้าถ่านหินเปิดใหม่บริษัทหนึ่งครับชื่อว่าฟูคุมัตสุนะฮะ ซึ่งผู้จัดการเนี่ยชื่อว่ามัตสุนากะนะครับจำชื่อคนนี้ไว้นะครับมัตสุนากะมัตสุนากะเนี่ยเป็นชายหนุ่มที่เพิ่งจบมหาวิทยาลัยได้ใหม่ๆนะครับเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆนะฮะแล้วก็รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เขาเป็นอย่างยิ่ง บริษัทถ่านบริษัทนี้ครับก็ทำการค้าไปได้สักระยะ อยู่มาวันหนึ่งครับก็มีบริกรของภัตตาคารชั้นสูงนะฮะนำจดหมายฉบับหนึ่งนะครับมาให้ ซึ่งจดหมายนั้นนะจ่าหน้าซองว่าในห้างมัตสุนากะ ชื่อผู้ส่งชื่อว่าคุณยามาชิตะอ่าโอเคจำชื่ออีกคนนึงไว้นะครับคือยามาชิตะ ในจดหมายเนี่ยมีข้อความว่ากระผมเป็นพ่อค้าถ่านหินในเมืองโยโกฮาม่าได้รับคำแนะนำจากเพื่อนสนิทของบิดาท่าน ให้มาขอคำแนะนำจากท่านในเรื่องค้าถ่านหิน จึงขอเชิญท่านมารับประทานอาหารเพื่อสนทนาที่ห้องอาหารในภัตตาคารนิชิมูระกันนะฮะ ซึ่งภัตตาคารเนี่ยเป็นภัตตาคารที่โด่งดังแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับในยุคนั้น ก็เป็นครั้งแรกที่มัตสุนากะนะครับที่ยังเด็กอยู่เนี่ยถูกเรียกว่านายห้างนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเช่นกันที่ได้รับเชิญไปรับประทานอาหารในภัตตาคารใหญ่ เขาก็เลยเกิดความรู้สึกว่าตัวเองนี่ก็ใหญ่ไม่เบา มัตสุนากะเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับจากบริกรเป็นอย่างดีนำเข้าไปที่ห้องอาหารนะฮะ แล้วก็มีชายคนหนึ่งอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ เขาก็เลื่อนผ้านวมรองนั่งเนี่ยให้กับมัตสุนากะแบบผู้ที่มีเกียรติเลยนะครับ พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าผมเนี่ยคือยามาชิตะ หลังจากที่ดื่มสาเกไปสักจอกสองจอกพร้อมกับอาหารเนี่ยยามาชิตะก็เริ่มการเจรจาขึ้นครับ เขาบอกกับมัตสุนากะว่าที่อันจิซาวะเนี่ยมีร้านค้าถ่านหินขายปลีกอยู่ร้านหนึ่งที่ใหญ่มาก ซึ่งคุณอาเบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านแล้วเขาก็เป็นลูกค้าของผม พอหลังจากพูดเสร็จปุ๊บยามาชิตะก็หยุดเพื่อที่จะดูอากัปกิริยาของมัตสุนากะ สักพักหนึ่งเห็นว่ามัตสุนากะเนี่ยสนใจ พอสนใจปุ๊บเขาก็พูดต่อว่า ถ้าท่านเห็นการสมควรเนี่ยให้เกียรติผมรับใช้ท่าน โดยจะส่งถ่านหินให้ผมเนี่ยไปจำหน่ายให้คุณอาเบ ท่านจะได้รับประโยชน์มากมายจากการนี้ เกิดดีลขึ้นนะครับ เกิดการเจรจาว่าจะเอาถ่านหินของมัตสุนากะนะครับไปขายให้กับคุณอาเบ ขณะที่มัตสุนากะกำลังใคร่ครวญข้อเสนอนะยามาชิตะก็เรียกบริกรหญิงเข้ามา แล้วก็สั่งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปธุระที่โรงงานที่โอซาก้าสักหน่อย คืนนี้ต้องต้อนรับกับคุณมัตสุนากะอยู่ที่นี่ ก็เลยไม่ว่างออกไปซื้อของ เธอช่วยไปจัดการให้ทีได้ไหม แล้วมัตสุนากะก็เลยควักเงินปึกใหญ่ปึกหนึ่งขึ้นมา เป็นธนบัตรปึกใบละหมื่น จากนั้นก็ยื่นธนบัตรให้กับบริกรหญิงคนนั้นอ่ะสองใบ พร้อมกับบอกรายชื่อของที่จะต้องซื้อ เสร็จปุ๊บยามาชิตะก็เลยยัดเงินเข้ากระเป๋า แล้วก็เหมือนทำท่าเหมือนฉุกคิดขึ้นได้ ก็เลยควักเงินออกมาอีก แล้วก็บอกกับบริกรหญิงนะว่าฉันลืมให้ค่าเสียเวลาของเธอ เขาก็เลยยื่นธนบัตรใบละหมื่นให้กับบริกรหญิงเข้าไป บริกรหญิงก็โค้งขอบคุณแล้วก็ค่อยๆคลานออกจากห้องไป มัตสุนากะเนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยเชื่อในฐานะของ ยามาชิตะอย่างสนิทใจ เขาก็เลยรับปากยามาชิตะในตอนนั้นว่าโอเคคุณยามาชิตะผมรับข้อเสนอคุณ สักพักหนึ่งยามาชิตะก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ แต่ขออภัยฮะ ผมขอเวลาไปทำธุระส่วนตัวนิดหนึ่ง หลังจากที่จบดีลกันแล้วเนี่ยยามาชิตะก็เลยขอออกมาจากห้องอาหารแป๊บหนึ่ง เมื่อออกมาจากห้องอาหารเนี่ยยามาชิตะก็เลยรีบวิ่งไปดักบริกรหญิงคนนั้น พอเจอบริกรหญิงก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันเปลี่ยนใจละ พรุ่งนี้ฉันยังมีงานอื่นต้องทำไม่ไปโอซาก้าแล้วเพราะฉะนั้นฉันขอเงินคืน รวมถึงค่าเสียเวลานั้นด้วย ยามาชิตะก็เลยเอาเงินคืน แล้วกลับเข้าห้องอาหาร เมื่อเสร็จธุระทานข้าวทานอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย ยามาชิตะก็ออกจากภัตตาคารไป แล้วเขาก็ รีบขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายนะครับกับโยโกฮาม่าไม่รอเวลาถึงเช้า เพราะว่าถ้าอยู่ต่อในภัตตาคารเนี่ยเงินเขาคงหมดกระเป๋าแน่ๆ ซึ่งเงินปึกนั้นน่ะมันเป็นเงินที่เขาอะเอาร้านค้าถ่านหินของเขานะครับไปจำนองกับธนาคาร เนื่องจากกิจการของเขาไม่สู้ดี หลังจากนั้นครับยามาชิตะก็ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักเยนเดียวนะครับเขาได้ถ่านหินจากบริษัทของมัตสึนากะนะครับเอาไปขายให้กับอาเบแล้วเขาก็ได้ส่วนต่างกำไรเข้ากระเป๋า หลังจากนั้นทั้งมัตสึนากะทั้งยามาชิตะก็เติบโตเป็นนักธุรกิจใหญ่ทั้งคู่นะครับหลายปีต่อมาเนี่ยมัตสึนากะแล้วก็มีโอกาสเจอกับยามาชิตะแล้วก็มีการได้คุยกันเรื่องนั้นมัตสึนากะบอกว่าเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเขายังอดขำไม่ได้เลยที่หลงเชื่อละครที่ยามาชิตะเล่นนะแต่เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเขาก็ได้ประโยชน์นะจากการที่ขายหินด้วย แต่ถ้าแต่เขาบอกว่าแต่ถ้ายามาชิตะไม่ได้ทำอย่างนั้นนะก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะยินดีที่จะให้ถ่านหินนั้นนะไปหรือเปล่านะฮะและนี่ก็คือเรื่องราวของการใช้กลยุทธ์ปิดฟ้าข้ามทะเล เรื่องราวทั้งหมดผมได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะฮะสามสิบหก กลยุทธ์ธุรกิจการค้านะครับยังมีอีก สามสิบห้า กลยุทธ์นะครับที่สนุกมากๆเลยแล้วไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ ฝากติดตาม Mastermild Freshy Ceo ด้วยครับหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้